ล้อเล่นน่ะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของเรานะคะ เลือกวัสดุเป็นใบลานนะคะ ใบลานมีทั้งหมดนะคะ3ชนิด คือใบลานวัด ใบลานป่า และก็ใบลานภูค่ะ เราเลือกใบลานป่านะคะ จากอุทยานแห่งชาติทับลานมาทำเป็นเครื่องประดับในคอนเซปต์ที่ว่าหงส์ค่ะ ในชื่อของงานที่ว่าลานระหงส์ค่ะ
ใบลานใบใหญ่ ๆ เก็บเอาไว้อยู่บนต้นลาน ใบลานใบใหญ่ ๆ เก็บเอาไว้อยู่บนต้นลาน กลุ่มเราก็ผ่านมาเห็น กลุ่มเราก็ผ่านมาเห็น เก็บใบลานทำจิวเวลรี่ เก็บใบลานทำจิวเวลรี่ ใบลานใบใหญ่ ๆ เก็บเอาไว้อยู่บนต้นลาน ใบลานใบใหญ่ ๆ เก็บเอาไว้อยู่บนต้นลาน
เราก็ผ่านมาเห็น พวกเราก็ผ่านมาเห็น เก็บใบลานทำจิวเวลรี่เก็บใบลานทำจิวเวลรี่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  เฮ้ยกูจะยิ้มทำไม
มันร้ายนะหัวหน้า เอาแต่พองามมดโกะ
รสหวานไปรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาใหม่แตงโมจินตลามาใหม่มาดูข้างในเนื้อแดงใจใบวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพงเอาไหมชิมไหมพี่จ๋าเอาไหมชิมไหมพี่จ๋าแตงโมจินตลาเปลือกบางเนื้อแดงเอาไหมขายให้ไม่แพงเอาไหมขายให้ไม่แพงเนื้อในไม่แดงเอาไหมชิมฟรีพิสูจน์เลยพี่ไม่ได้ไม่เอาเงินพิสูจน์เลยพี่ไม่ได้ไม่เอาเงินทำเมินทำมองเลยเจ้าทำเมินทำมองเลยเจ้ามาซื้อเอากับข่อยเนี่ยพี่พี่กินฟรีเราจังไปซื้อสิซื้อเราจังค่อยกินขั้นได้กินเบิ่งแล้วจะหัวปวดแอวกินแล้วไม่สูงก็ต้องห่วงของจริงแท้ๆว่าแม่อย่าแค่มองลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกหนึ่งไม่พอเอาสองลูกสองไม่พอเอาสามสี่ห้า